ณหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งนามว่า ธานี เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำมาหากินสุจริต และมีจิตใจโอบอ้อมอารี แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ธานีกำลังเดินทางกลับบ้าน เขาประสบอุบัติเหตุรถยนต์อย่างรุนแรงทำให้เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ วิญญาณของธานีล่องลอยออกจากร่าง เขาพบว่าตนเองกำลังอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย บริเวณโดยรอบมืดมิด และเงียบสงัด จากนั้นเขาก็ได้พบกับยมทูตผู้ซึ่งแจ้งแก่ เขาว่าเขาได้สิ้นอายุขัยแล้ว และจะต้องเดินทางไปสู่ปรโลก ยมทูตได้นำธานีไปยังยมโลกสถานที่แห่งการพิพากษา ที่ซึ่งเขาได้พบกับพญายมราช ผู้ทรงเมตตา แต่ก็เด็ดขาดพญายมราชได้พิจารณาผลกรรมของธานีอย่างละเอียด และพบว่าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรม แต่ก็ยังมีกรรมที่ต้องชดใช้บ้าง ด้วยเหตุนี้ธานีจึงได้รับอนุญาตให้ไปเยือนทั้งสวรรค์และนรก เพื่อเรียนรู้ถึงผลของการกระทำของตน และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ การเยือนสวรรค์ ยมทูตได้นำธานีไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สถานที่อันงดงามราวกับภาพวาดที่ซึ่งมีทวยเทพและนางฟ้าอาศัยอยู่ เหล่าทวยเทพมีร่างกายที่เปล่งประกาย ผิวพรรณผุดผ่อง และมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพลิดเพลินกับทิพยสมบัติและฟังธรรมเทศนาจากพระอินทร์ ที่พักอาศัยของชาวสวรรค์ เป็นวิมานทองคำที่งดงามตระการตา แต่ละวิมานมีสวนดอกไม้นานาพันธุ์และมีธารน้ำใสไหล ผ่านสัตว์ในสวรรค์ก็มีความสุขไม่แพ้กัน พวกมันมีขนสีทอง และมีปีกบินได้อิสระ พวกมันกินผลไม้ทิพย์และน้ำทิพย์และไม่มีความทุกข์ใดๆ ธานีได้พบกับญาติมิตรที่เสียชีวิตไปก่อนหน้า พวกเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตในสวรรค์ และได้กล่าวขอบคุณธานีที่ทำความดีในขณะที่มีชีวิตอยู่ การเยือนนรก หลังจากนั้นยมทูตได้นำธานีไปยังนรกภูมิสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวที่ซึ่งมีแต่ความมืดมิดและเสียงโหยหวนของเหล่าสัตว์นรก ธานีได้เห็นภาพการทรมานอันโหดร้ายต่างๆ นานาที่ ซึ่งสัตว์นรกได้รับผลกรรมมาตามการกระทำของตนในโลกมนุษย์ เขาได้เห็นคนที่เคยฆ่าสัตว์ต้องถูกเฉือนเนื้อด้วยของมีคม คนที่เคยพูดโกหกต้องถูกกรอกน้ำทองแดงเดือด คนที่เคยลักขโมยต้องถูกมัดติดกับเสาเหล็กแดง และถูกไฟนรกเผาผลาญ ธานีรู้สึกหวาดกลัวและสลดใจกับภาพที่ได้เห็น เขาได้เรียนรู้ว่ากรรมชั่วนั้นให้ผลที่น่ากลัวเพียงใด และควรหลีกเลี่ยงการทำความชั่วทุกรูปแบบ การกลับสู่โลกมนุษย์ หลังจากที่ธานีได้เยือนทั้งสวรรค์และนรกแล้ว พญายมราชได้ส่งเขากลับสู่โลกมนุษย์ พร้อมกับคำเตือนให้ทำความดี และละเว้นความชั่ว เมื่อธานีฟื้นขึ้นมา เขาได้เล่าเรื่องราวที่ตนได้พบเจอให้คนในหมู่บ้านฟัง เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนทำความดี ละเว้นความชั่ว และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ธานีได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่า เขาทำบุญทำทาน และช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ทำได้ เขาได้กลายเป็นแบบอย่างของคนดี ที่ผู้คนในหมู่บ้านให้ความเคารพนับถือ เรื่องราวของธานีเป็นเครื่องเตือนใจว่า กรรมดีกรรมชั่วนั้นมีจริง และผลของการกระทำของเราจะติดตามเราไปในทุกภพชาติ